สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากินกะเพราถาดยั่วๆกันนะครับผม อันดับแรกเรามาจัดจานกันก่อนนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์นานพี่น้อง ติดภารกิจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานศพงานอะไรนะครับผม หวังว่าจะไม่ลืมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็วางไข่ก่อน กะเพราถาดต้องมีไข่ดาวนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ไข่ดาวจ้ะ เราก็จะต้องเอาข้าวร้อนๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บ เรามาจัดจานกันก่อนนะครับ โอ้ เฮีย เฮีย เรามาจัดจานกันก่อนนะครับ ข้าวกะเพราถาดทำง่ายๆเลยนะครับ ความบึ๊บ เรามาจัดจานกันก่อนนะครับ นี่ข้าวกะเพราถาดนะครับ นะครับ ทำกันง่ายๆ นะครับ อันนี้จะเป็นกระเพรานะครับผม เป็นกะเพราปลากระป๋องใส่หน่อไม้ดองนะครับผม เป็นกะเพราปลากระป๋องใส่หน่อไม้ดองนะครับ เห็นไหมเอ่ยพี่น้อง นะครับ นี่กะเพราปลากระป๋องใส่หน่อไม้ดองยั่วๆจ้ะ แล้วก็จะมีปีกไก่ทอดเขย่านะครับผม เราก็จะจัดเสิร์ฟนะครับ ปีกไก่ทอดเขย่า นะครับ จากนั้นน้ำซุปครับ น้ำซุปร้อนๆนะครับผม เที่ยงแล้วพี่น้อง กินข้าวกันไป มาทานข้าวด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปก็เทลงเลย ยั่วๆจ้ะ นี่นะครับ น้ำซุป น้ำซุปก็เทลงแบบยั่วๆเลยนะครับผมนี่น้ำซุปนะครับ มากินข้าวกันนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ให้เห็นนะครับ นี่นะครับ นะครับผม มาครับมาทานข้าวกันนะครับผม นี่นะครับไข่ดาวยั่วๆเลยนะครับ กินข้าวกันหรือยังมานะครับใครยังไม่ทันได้กินข้าวข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปาย นะฮะ อร่อยมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะตัก เห็นไหม นี่นะครับ ปลากระป๋องยั่วๆเลยนะครับนี่นะครับ ปลากระป๋องนะครับกินกับข้าว นะครับ3 2ไป หน่อไม้ดองนะครับยั่วๆเลยครับ นะครับ ปีกไก่ทอดพี่น้อง ปีกไก่เขย่านะครับ กรอบยันกระดูกครับ วันนี้ไม่ได้ทำคลิป อาหารให้นะครับเพราะว่า ไปข้างนอกกลับมาไปธุระที่ธนาคารมานะครับ ไข่ดาวครับ ไข่ดาวยั่วๆเลยครับ มาครับ น้ำซุปครับ กินร้อนๆครับจะได้ไม่เป็นโรคกับเขา จาน ของทุกอย่างต้องล้างให้เรียบร้อยนะครับผม น้ำซุปครับพี่น้อง กินกันต่อครับ มาเด้อข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง กะเพราปลากระป๋องหน่อไม้ดองนะครับยั่วๆเลยครับไข่ดาวนะครับ ปีกไก่ครับ หน่อไม้ดองครับ เขาว่าซดน้ำซุปเสียงดังๆมันจะอร่อยจริงครับ มานะครับทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ไม่มีคลิปทำนะครับวันนี้เป็นคลิปกินนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะทำให้นะครับ ช่วงนี้ท้อแท้ครับ ขายของไม่ได้เลย คณะที่เข้ามาดูงานก็ไม่มา ยกเลิกหมดเลยครับผม หิวพี่น้อง ไปธนาคารจะเศร้าเบ้ยกินข้าว เพราะว่าปกติก็จะไม่กินข้าว กินอย่างอื่น ครับ ปีกไก่นี้เราเขย่าผงปาปริก้ากับต้มยำนะครับ ไปตลาดไปหนาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่คิดว่าจิได้ไปฮอดตลาด คิดว่าแต่จิได้ไปแค่ปั๊มน้ำมัน ปตท. หยังจั่งซี้ที่เขามีอันตู้ ATM จั่งซี้นะ บัดไปแล้วบัตร ATM มันเก่าซั้นเด้ เลยได้ไปฮอด ธ.ก.ส. คิดว่าแต่มันออนไลน์ได้ โอ้ย สูนแฮง เฮ็ดบัตรใหม่อีก ลงทะเบียนโน่นนี่นั่น โอ้ย คนก็หลาย ว่าจะแบบว่าเฮ็ดทางออนไลน์ได้เลย บ่แม่นพี่น้อง โอ้ย ยาก อร่อย อร่อยพี่น้อง ไปทำกินนะครับ ไม่ยาก ผัดกะเพราทั่วไปเพียงแค่ใส่หน่อไม้ดองแค่นั้นเอง เขาว่าซดน้ำซุปแห้งๆ มันแซ่บว่าซั่น ลองเบิ่ง ปกติก็บ่ซดแฮงดอก ย้านมันสมัคร มานะครับ กินข้าวกันครับ มันบ่กรอบ ซื้อมาด้น แต่เขาเฮ็ดแซ่บ รสชาติพอดีเลยครับ กินพริกด้วยกันครับ พริกก่อนไปเลย กิน ชิ้นสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็เข้าไปกดติดตามกดซับสไครบ์ที่ YouTube ด้วยนะครับ กินแซ่บนัว ชาแนล นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเมนูเด็ดๆ ให้นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อิ่มแล้วพอดีแล้ว